More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder.
พร้อมอ่ะ ฉายแล้ว
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะพูดอีกเรื่องหนึ่ง
ก็ตื่นเต้นมาก ๆ ค่ะ ก็วันนี้เป็นวันแรกที่มุกกับทุก ๆ คนจะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันกับ สลิธ โปรเจกต์ล่า ก็เป็นแอกชันเรื่องแรกของมุกที่มุกรู้สึกว่าตื่นเต้นมาก ๆ แล้วก็เป็นผลงานแปลกใหม่ที่เชื่อว่าแฟนคลับหลาย ๆ คนจะอาจจะไม่เคยเห็นมุกเล่นบทบาทนี้เท่าไหร่ ก็อยากฝากทุกๆคนค่ะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานักแสดงเรื่องนี้นะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอน แล้วก็อยากให้ทุกๆคนเปิดใจมาดูหนังไทยกัน
ละครเนี่ย คุณเลี่ยงการบู๊มาตลอด <laughs> แต่ได้ดู
จริง อ่า จริง ๆ อะ ไม่ ไม่ได้เลี่ยงการบู๊ คือตัวมุกอะเป็นคนที่อาจจะร่างกายไม่ได้แข็งแรงมากที่เรา
อ่า
เราจะแบบบู๊ทั้งเรื่องเลย อย่างเงี้ย มัน มันก็โหดเกินไป อันนี้ด้วยความเป็นภาพยนตร์มันจะมี sequence ที่เป็นแอกชันค่ะ มันจะไม่ใช่แบบเราดำเนินเรื่องด้วยการแอกชันทั้งเรื่อง มันจะเป็นแบบ อะ part หนึ่งเรา เรา เราได้แอกชันแล้ว มันก็จะมี part แอกชันที่สวย ๆ สำหรับเราเล่นในซีนนั้น อะไรแบบนี้ค่ะ
จริงเรื่องนี้แปลกใหม่มากสำหรับบุ๊กเองแล้วก็สำหรับแบบหนังไทยเรา
จริง ๆ ก็ค่อน ค่อนข้างแปลกใหม่มาก ๆ ค่ะ ด้วยความที่ภาพยนตร์ไทยอาจจะไม่ ไม่ค่อยได้มีแบบนี้มาสักเท่าไร แต่ว่า สลิธ โปรเจกต์ล่า เชื่อว่าจะทำให้ทุก ๆ คนประทับใจค่ะ หลาย ๆ ฉากที่มุกดูเอง มุกก็รู้สึกว่า เฮ้ย มุกชอบมาก ๆ แล้วมุกคิดว่าทุก ๆ คนที่เข้าไปดูก็น่าจะชอบเหมือนกัน แล้วก็ได้เห็นด้วยว่าคนไทยก็สามารถทำอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ
แล้วมันความร้อน
สนุก สนุกค่ะ คือต้องบอกว่ามีความแปลกใหม่จริง ๆ เรื่องนี้รวมหลาย ๆ อย่างค่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดี ๆ จะมาแอกชันอย่างเดียวเลย มันมีทั้งมิตรภาพของเพื่อนสอดแทรกว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไง มันไม่ใช่แบบ มันไม่ มันไม่ได้ไปเรื่อย ๆ ค่ะ มัน มันค่อนข้างครบรส ก็อยากฝากทุกคนให้มาติดตามชมมาดูนะคะ
ช่วงนี้แบบว่าก็คือสายหนังมาเรื่อยๆเหมือนกัน
เรื่อย ๆ ค่ะ ถ้า ถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาส ถ้าเรารู้สึกว่า จริง ๆ มุกเป็นคนชอบอะไรที่แปลกใหม่ ได้ทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยทำ เหมือนเรื่องนี้เรารู้สึกว่า เฮ้ย บทมันเป็นอะไรที่ท้าทาย แล้วก็แปลก แปลกใหม่มาก ๆ ก็เลยรู้สึกว่าอยากลองดู อยาก อยากเห็นตัวเองที่แบบอยู่ อยู่ในภาพยนตร์เรื่องนั้นว่าจะออกมาเป็นยังไง ใช่ค่ะ เป็นคนชอบ ชอบอะไรแบบนี้ ชอบความแปลกใหม่
ผมจะแชร์ตลอดว่าที่มีไลฟ์มีไลฟ์ตลอดเวลาเรื่อง นะครับแล้วก็ตอนนี้มีความ สงกรานต์ที่แล้วมีจากคุณแฟนบอกสาขาสองแบงค์นั่นคือเพจเพจที่เขาบอกคนเยอะไป
อุปสรรคเหรอ
จับเยอะ ตอนนี้ ไม่มีสาขาไม่ไม่มี
อุปสรรคในการถ่ายทำคงเป็นแค่เรื่อง
ไม่มีสาขาไม่มีแฟรนไชส์ไม่มี concession ไม่มีแจกทองไม่มีรถราคา
คิวคิวบู๊ คิวแอคชั่นคิวต่างๆ ด้วยความที่เราเป็นคนแบบ
ไม่มีอะไรใดๆ
เราไม่เคยเล่น พอเรามาเจอลายลายแอคชั่นที่มันยาว
คือไม่ได้หยิ่งว่าเพราะ คือตอนนี้บอกมามี
แล้วก็กล้องตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราต้อง
ก็เริ่ม
control อะไรหลาย ๆอย่างแล้วก็มีสมาธิแล้วต้องโฟกัสกับมันให้ได้มาก
ว่าตอนนี้ตอน ตอนแรก ไม่ได้แข่งอะไร แต่เราอยากมีกำลัง
มันมันคือความยากแต่ว่าโดยรวมมุกชอบนะคะมุกรู้สึกว่ามัน
ยอด ที่ออก
มันเป็นอะไรที่เรา
นะครับ
เราอยากทำแล้วก็ตั้งใจกับมัน
ได้เรื่องอะไร ก็มันทำอะไรยากเพราะว่า
ด้วยเอาจริงๆไม่ว่ามุกจะได้งานรับงานอะไรมาก็ตามมุกรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะเคยทำหรือไม่เคยทำมุกอยากจะทำให้มันดีที่สุดไม่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
ส่วนใหญ่เป็นคนที่
เอาเป็นว่าเราทำเต็มร้อยไว้ก่อน เราก็จะ happy
เอ่อแบบ ทำคดีเล็กๆมันไม่ได้
ได้อะไรจากเรื่องนี้ได้ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะด้วยด้วยความที่เราเล่นกับ
พอดังขึ้นมานิดหน่อยคนก็จะมาสนใจอะไรเงี้ย
ซี จี ด้วยบางครั้งการจินตนาการอะไรหลาย
ก็แค่เตือนก็พยายามจะแจ้งเตือนตลอดแต่ว่าก็ก็ยังมีคนเขาไม่ถึงความ
ๆอย่างแล้วก็ character หรืออะไรก็ตามเป็นสิ่งที่ค่อนข้างแปลกใหม่มากสำหรับมุกกับโปรเจกต์นี้คือโปรเจกต์ล่าก็
ปีหน้าจริงๆมันมีโปรแกรมเปิดสองแต่ง
ฝากทุกๆคนไปติดตามในเรื่องด้วยค่ะ
จริงๆ
จะเห็นว่าทุกๆคนแบบ
กว่า บอกบูธ
มาแหวกแนวกันหมดเลย
เดือนเดือนพฤศจิกาออกบูธสิบแปดวัน หยุดงานสงกรานต์สิบสองวันเดือนหน้าออกบูธสิบห้าทำสงกรานต์ทำสงกรานต์
เป็นของขวัญ
อ๋อได้
ประมาณสิบ
ปีใหม่เลยของขวัญปีใหม่
แล้วก็หยุดปีใหม่ แล้วพอมกราก็เริ่มเปิดละครสามเรื่อง
ก็จะปีใหม่แล้วนะคะ
ละครนั้นก็เลย
มุกก็ฝากแฟนๆทุกคนนะคะปีใหม่เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเจอแต่สิ่งดีๆนะคะทุกคนก็ไปไหนก็เดินทางปลอดภัยนะคะ
พร้อมหมดเลยตอนนี้ก็เลย อยากมีความสุขกับสองคนตอนนี้ อยากจะแยกร่างมากเลยตอนนี้แต่ว่าก็โอเคมันก็เป็นแบบ
ที่สำคัญอย่าลืมนะคะไปดู SLYTH โปรเจกต์ล่าก่อนปีใหม่ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
ก็เอาตรงเอาเป็นว่าตอนนี้ อ่าด้วย